เลี้ยงวัวฤดูแล้งให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ สบายกระเป๋าคนเลี้ยง ที่นี่ฤดูแล้งทางคอกนั้นจะใช้ฟางเป็นหลักครับ ฟางเป็นหลัก แล้วก็ปนไปด้วยกากมันสำปะหลังสดหมักยีสต์ข้าวโพดสับหมัก เป็นวัตถุดิบที่ทางคอกใช้สำหรับเลี้ยงเด็กๆในคอกในฟาร์มฤดูแล้งครับ หญ้าไม่มี หญ้าไม่มีก็อาศัยข้าวโพดสับหมักกากมันสำปะหลังสดครับ แล้วก็ยืนพื้นด้วยฟางและที่สำคัญครับ น้ำหมัก EM สำคัญมากๆครับ น้ำหมัก EM ผสมกับน้ำตาลราดครับราด ช่วยสร้างความสมบูรณ์ให้กับเด็กๆในคอกในฟาร์มครับฤดูแล้ง ชุดนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ มีอยู่ 35 ตัวด้วยกัน คอกนี้คลอดทั้งหมดละ เด็กๆครับ นี่ดูเด็กๆ โอ้แย่งกันใหญ่เลย <laughs> เด็กๆสวยครับ แต่ละตัวสวยมากๆเลย ตัวนี้2 เดือนเกือบ3 เดือนแล้ว 2-3 เดือน สีแดงสวยครับ แต่ละตัว เห็นแม่สีนี้แต่ว่าลูกออกมานี่แดงเข้มเลย แดงเข้มสวยครับ ลูกสาว ลูกตัวเมีย เห็นแดงๆอย่างนี้คือเขาเป็นลูกโวลันเทีย HK Volunteer 244 ครับ มีอยู่ 4 ตัวด้วยกันครับ ชุดนี้ผสมไว้ 4 แม่ได้ตัวเมียทั้ง 4 ตัว นี่คืออะตอมครับ ลูกชาย CY 096ครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบวัวดำครับ สีดำครับ สีดำออกมีสีน้ำตาลเข้มปนนิดหน่อยบริเวณหัวนี่ครับ ไม่มีจุดไม่มีด่าง ยกเว้นแผลเป็นครับ เขาเป็น lumpy skin ช่วงอายุประมาณสัก 6 เดือนครับ 5-6 เดือน โครงสร้างใหญ่หนาดีครับ ตัวนี้ 16-17 เดือนแล้ว ใหญ่มากๆ น้องอะตอม สวยครับ สวย ดูลักษณะลึงแล้วช่วงนี้เห็นลึงชัดเจนนะครับว่าไม่เสีย สามารถที่จะใช้เป็นพ่อพันธุ์ได้แน่นอนครับ ดำหมดครับ ไข่ดำ ยกเว้นลึงครับไม่ดำลึงสีแดง ครับดำ สวย สวยมากๆครับ ดูกระดูกดูกระโหลกครับ โอ้โห เหมือนพ่อเขาเลย CY 096 สีไม่เหมือนแม่เขา แม่เขาเป็นวัวน้ำตาลดำ ดูกะ เล่าพัฒนาการของน้องอะตอมเป็นพิเศษอ้าวไหนดูเชิดด้านหน่อยสิ <laughs> อย่ากวนอย่ากวนกำลังกิน อร่อยครับ กินอร่อย นี่คือน้องอะตอม เหมาะสำหรับ เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับถ้าใครที่ชื่นชอบเรื่องเม็ดสี แล้วก็โครงสร้างครับหรือชื่นชอบ CY 096น้องอะตอมเลย เดี๋ยวจะแยกกลับไปขุนเป็นพิเศษครับ ดู ความสมบูรณ์ถ้าเขาทับได้นี่ก็จะเดี๋ยวจะให้ทับครับ ชอบสีชอบโครงสร้าง และอีกตัวหนึ่งครับ เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อย ประจำฟาร์ม ครับเรียกเจ้ามุมครับภาษาเพื่อนบ้านเรียกเจ้ามุมเลยเป็นลูก V8 เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยตัวหนึ่งครับ ก็ให้ลูกมีผลงานแล้ว หนึ่งรุ่นครับ ให้ลูกมีผลงานหนึ่งรุ่น ลูกเขาเป็นตัวเมียทั้งหมดครับ ได้ ลูกเขาอยู่ที่คอกนี้สี่แม่ด้วยกัน แล้วก็ที่ของแบ่งให้เพื่อนๆไปอีก 2-3 แม่ครับที่ให้เจ้ามุมทับ เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อยครับเป็นวัวโบ๊ทครับเทาโบ๊ท ไข่ดำครับดูครับลักษณะวัวโบ๊ทข้อขาเล็บดำครับหางนี่ลากดินเลย ไข่ดำครับดูครับไข่ดำเสมอดีมากๆครับไข่ดำดึงสวยครับผสมแม่นครับขึ้นแม่นขึ้นนิ่มจะ ที่สำคัญครับเป็นวัวนิสัยดีมากๆเลย เนี่ยสำคัญครับถ้าพูดถึงเรื่องของพ่อพันธุ์เนี่ย แนะนำเพื่อนๆเลยครับว่าการที่ใช้พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มความปลอดภัยของคนเลี้ยงเป็นเรื่องใหญ่เลย ถ้าได้พ่อพันธุ์ที่ดุๆครับ เวลาวัวกับสัตว์นี้บางทีชนครับ ชนเจ้าของก็มี ซึ่งก็มีข่าวหลายๆครับข่าวหลายๆครั้งหลายๆเลยที่หลายๆคนที่เสียชีวิตครับถึงขั้นเสียชีวิตครับคนที่เลี้ยงพ่อพันธุ์ ไม่ระวังครับเอาไปทับ ขากลับเขาล่อตัวเองอีกครับ <laughs> ชนตัวเอง ครับแต่มุมนิสัยดีครับนิสัยดีมากๆตัวนี้ เป็นวัว เชื่องไม่ดุดูแววตาครับ <laughs> ตาที่ไม่ใช่ถ้าวัวที่ดุตาเขาจะออกปิ้นๆขาวๆซะหน่อยตาเจ้าเล่ห์ล็อกแรกต้องระวังครับ แต่นี่เป็นวัวนิ่งนิ่งสงบ เหมาะสำหรับใช้เป็น พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับถ้าท่านที่ชื่นชอบสาย V8 ครับ พ่อพันธุ์เลือดร้อยตัวนี้เลยครับ ถ้าท่านไหนที่สนใจครับ พร้อมที่จะแบ่งครับ เพราะว่าภรรยาเขาท้องหมดแล้ว <laughs> ภรรยาท้องหมดแล้วครับ รุ่นสองภรรยารุ่นสองนี้ท้องหมดแล้วครับ ให้เขาทับไป8แม่ครับ ท้องหมดแล้ว8เผลอ9แม่ด้วยซ้ำครับ8-9แม่ท้องทั้งหมดแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นวัวแม่พันธุ์เฟรมใหญ่ครับตัวนี้ถ้าดูเทียบกับที่มุมเขา สวยครับสวย สวยนิสัยดี <laughs> สวยนิสัยดี ครับเลี้ยงไม่ให้อ้วนมากครับ ให้พอดีครับจะได้ขึ้น ได้สะดวก ถ้าวัวผู้อ้วนมากๆนี้จะ ทับลำบากครับจะทับลำบาก ถ้าสมบูรณ์นี้เขาจะเต็มใหญ่ครับ ถ้า ช่วง ฤดูฝนที่มีหญ้ากิน นี่ดูต่อครับ ครับที่เห็นแดงๆเนี่ยครับคือลูกของวอลันเทีย244ใช้น้ำเชื้อแยกเพศ ทั้งหมด4แม่ด้วยกัน ที่ใช้มานะครับ ที่เคยน้ำเชื้อเคยซื้อน้ำเชื้อแยกเพศมาก็มีแค่วอลันเทีย244นี่แหละครับ ที่ประสบผลสำเร็จผสมแล้วติด ที่ผ่านมาซื้อมาหลายตัวครับผสมไม่ติดเลย น้ำเชื้อแยกเพศนอกวอลันเทียนี่ติด ซื้อมาประมาณสัก10หลอดครับ ได้4ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มครับ นี่ครับ4ตัวถือว่าคุ้ม เดี๋ยว เดือนหน้าเดี๋ยวทำเขาให้ ช่วงนี้ยังไม่ว่าง ดูครับจะเปรียบเทียบดูอันนี้เจ้ามุมครับพ่อพันธุ์เลือดร้อย อันนี้เจ้าอะตอมครับ ลูกชาย CY096 ครับดูนะครับลึงยาวใช้ได้ครับ16-17 เดือนนี้เห็นลึงออกแล้ว <laughs> นึกว่า เป็นลำปีจะ ลึงจะเดี้ยงซะแล้วเจ้าอะตอม เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูง แม่เขานี่ครับ แม่เขาจะเป็นวัวดำ วัวดำสวยครับ ออกน้ำตาลดำแม่เขา